สวัสดีค่ะเพื่อนผู้รับใช้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการกลับมา สู่ความชื่นชมยินดีนะคะ อยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามว่าท่านคิดว่าพระเยซูรักท่านมากขนาดไหน ที่จริงมีอีกคำถามหนึ่งที่จะช่วยเราตอบคำถามนี้ คือคำถามนั้นก็คือและพระบิดาทรงรักพระเยซู ขนาดไหนอย่างไร เพราะว่าพระเยซูบอกว่าพระบิดาทรงรักเราอย่างไรเราก็รักพวกท่านอย่างนั้น ว้าว พระบิดารักพระเยซูขนาดไหนพระเยซูรักเราขนาดนั้น ท่านอยากจะอยู่ใกล้กับความรักขนาดนี้ไหมคะ พระเยซูบอกว่าจงติดสนิทอยู่กับความรักของเรา แล้วพระองค์พูดต่อว่าถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะติดสนิทอยู่กับความรักของเรา เหมือนอย่างที่เราประพฤติ ตามบัญญัติของพระบิดาและติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ พระบัญญัติข้อนั้นคืออะไร ที่จริงพระธรรมตอนนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่15ข้อ9ข้อ10แล้วถ้าเราดูข้อ12ก็พบว่าบัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกัน เหมือนอย่างที่เรารักท่าน พระเยซูอยากให้เรารักกันและกันเหมือนพระองค์ รักเรา ว้าว พระเยซูพูดต่อไปว่าเราบอกสิ่งเหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยม เป้าหมายของพระเยซูสำหรับชีวิตเราคือที่เราจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี ที่เป็นความรักความยินดีที่อยู่ระหว่างพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราจะมีส่วนในความรักความสัมพันธ์แบบนั้น กับพระองค์และก็กันและกันด้วย นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจ ความชื่นชมยินดีความยินดีนี้เป็นการที่เรารู้สึกดีใจที่ได้อยู่ด้วยกันเราสัมผัสความรักของพระองค์ที่พระองค์ชอบใจเรามาก พระองค์พอพระทัยที่ได้อยู่ด้วยกับเรา เรายินดีที่ได้อยู่ด้วยกัน พระเจ้าปรารถนาให้เราได้มีประสบการณ์แบบนี้กันและกันและมีประสบการณ์กับพระเจ้าแบบนี้ เป็นหลักในชีวิตเป็นประจำในชีวิต แต่เราก็รู้ว่าไม่ใช่ว่าชีวิตจะง่ายตลอดเวลา และโดยเฉพาะช่วงนี้ที่มีโควิดมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ท้าทายในชีวิตของเรา ก็ยากมาก แต่ข่าวดีก็คือพระเยซูทรงสถิตอยู่กับเราพระองค์ทรงรักเราพระองค์ทรงยินดีที่ได้อยู่กับเราแม้เรากำลังทุกข์ใจทุกข์ทรมาน มนุษย์เรามีอารมณ์ความรู้สึกลบประมาณ6อารมณ์ความรู้สึกหลักความโกรธความเศร้า ขยะแขยง ความหมดหวังความละอายและความกลัว แล้วแม้เรากำลังรู้สึกอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้พระเยซูยังทรงรักเราและยินดีที่ได้อยู่ด้วยกับเรา พระองค์ทรงสร้างอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ให้เราได้สัมผัสให้เราได้รู้สึก เพื่อเราจะได้เข้าใจว่าในชีวิตของเรากำลังเกิดอะไรขึ้น แล้วมันดีแล้วมันเลว มันยังไงอ่ะช่วยเป็นข้อมูลในการดำเนินชีวิตของเรา แล้วพระองค์ปรารถนาที่จะช่วยเราใช้อารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ ที่จะพัฒนาชีวิตที่จะเผชิญหน้ากับชีวิตแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ให้สถานการณ์ในชีวิตเราดีขึ้น เราสามารถที่จะบอกพระเยซูถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราได้แม้เรากำลังรู้สึกยังไง พระองค์ทรงรู้อยู่แล้ว แล้วพระองค์ปรารถนาที่เราจะแบ่งปัน บอกพระองค์ระบายความทุกข์กับพระองค์แล้วก็รับฟังสติปัญญาจากพระองค์ว่าพระองค์จะแนะนำเราช่วยเราอย่างไร และพระองค์ปรารถนาที่เราจะเรียนรู้ในวิธีนี้ในครอบครัวตั้งแต่เราเป็นเด็กเล็กๆที่พ่อกับแม่จะช่วยลูกที่จะ รู้จักอารมณ์ความรู้สึกลบว่ามีอะไรบ้าง แล้วมันจะเป็นเพื่อนของเราอย่างไรมันจะช่วยเราในการดำเนินชีวิตอย่างไร แล้วที่ลูกๆของเราก็จะรู้ว่าแม้เขากำลังรู้สึกทุกข์ เรายังเข้าใจความรู้สึกนั้น เราจะ ฟังเขาที่จะอธิบายว่าเขากำลังเผชิญกับอะไร แล้วมันเป็นยังไงเราช่วยเขาที่จะหาทางออกหรือทางเผชิญหน้ากับปัญหาที่เขากำลังเจอ ด้วยการเห็นอกเห็นใจ ที่เราเข้าใจความรู้สึก ช่วยเขากำหนดว่ากำลังรู้สึกอย่างไร ให้โอกาสเขาที่จะแบ่งปันประสบการณ์ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น แล้วระหว่างที่เขาเล่าให้เราฟังเราก็ฟังเขา แสดงความห่วงใยและที่เรายังดีใจที่ได้อยู่กับเขา อันนี้จะช่วยให้เขาได้เสริมสร้างศักยภาพในการ รู้สึกอย่างรุนแรง และยังเป็นตัวตนที่คิดได้ พิจารณาปัญหาแล้วก็ช่วยกันหา ทางที่จะพัฒนาสถานการณ์ให้ดีขึ้น เราผู้ใหญ่สามารถช่วย กับกระบวนการนี้กันและกันได้ด้วย เมื่อเดือนที่แล้วเพื่อนสนิทของดิฉัน เสียลูกชาย ลูกชายอายุแค่ 43 ปี หัวใจวาย เขามีความทุกข์มาก เขาอยู่ต่างประเทศ เราแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ แต่ได้โทรหากัน วิดีโอแชท ร้องไห้ด้วยกัน เราแสดงว่าเรายินดีที่ได้อยู่กับเพื่อนท่ามกลางความทุกข์ใจของเพื่อน เพื่อนก็ร้องไห้ เราก็ร้องไห้ด้วยเขา แล้วก็อธิษฐานเผื่อเขา แล้วเขาบอกว่าเขาอธิษฐานไม่ได้ตอนนี้ แต่เมื่อเราอธิษฐานเผื่อเขา เขาก็รู้สึก สบายใจขึ้นสักเล็กน้อย นี่เป็นกระบวนการที่เราจะช่วยกัน รู้ว่าแม้เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ ยังมีเพื่อนที่ยินดีที่ได้อยู่ด้วยกับเรา นี่เป็นวิธีที่เราจะได้เผชิญกับสิ่งที่ยากลำบากมาก แล้ว กลับมาสู่ความชื่นชมยินดีได้ ในที่สุด มันช่วยให้เรามีพลังใจมากขึ้น ใน2โครินธ์บทที่1ข้อ4เขียนไว้ว่าพระองค์ผู้ทรงหนุนใจเราในความยากลำบาก ทั้งหมดของเรา เพื่อเราจะสามารถหนุนใจคนทั้งหลายที่มีความยากลำบากอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้ด้วยการหนุนใจซึ่งเราเองได้รับจากพระเจ้า เพราะความรักของพระคริสต์ มากท่วมท้นเราอย่างไร การหนุนใจของพระคริสต์ ก็มากท่วมท้นเราอย่างนั้น เราได้รับความรักจากพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเราท่ามกลางความทุกข์ทรมาน เราสามารถให้ประสบการณ์นี้กับเพื่อน ให้เขารู้ว่ายังมีเพื่อนที่ยินดีที่ได้อยู่ด้วยกับเรา นี่คือวิธีที่เราจะได้ รับพลัง การหนุนใจ การประเล้าประโลมใจ เราสามารถรักกันและกัน นี่เป็นวิธีที่เราจะได้กลับมาสู่ความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอวยพระพร สวัสดีค่ะ